คุณแม่ยายผมบอกว่าเจอแล้วเจอแล้วผมถามว่าคุณแม่ครับเจออะไร คุณแม่ท่านบอกว่าเจอกล้วยที่แม่อยากจะปลูก ผมถามว่ากล้วยอะไรครับ ท่านบอกว่าก็กล้วยนวลนะสิมันเกิดอยู่ที่ข้างกำแพงบ้าน ซึ่งจะปล่อยให้มันเกิดแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันต้นใหญ่มันจะดันกำแพงและกำแพงอาจจะล้ม ผมคิดในใจว่ามันจะขนาดนั้นเลยเหรอผมจึงเข้าไปหาดูในอินเทอร์เน็ตปรากฏว่าโอ้โหมันต้นใหญ่จริงๆครับ ดังนั้นผมจึงขุดต้นเขาขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปปลูกที่สวน เพราะว่าที่สวนเนี่ยมันจะโล่งมากกว่าแม่ยายผมบอกว่ามันมีสองต้นนะมันเกิดอยู่ที่ข้างกำแพงทั้งสองต้นเลยย้ายทั้งสองต้นเนี่ยไปปลูกที่สวน ผมถามแม่ยายว่าทำไมแม่ตื่นเต้นมากนักเมื่อเห็นต้นกล้วยนวลท่านบอกว่าปลีกล้วยนวลเนี่ยเอามาทำกับข้าว เมนูอะไรก็อร่อยอร่อยมากกว่าปลีกล้วยทุกชนิดเลย อยากจะให้ผมลองชิมดูท่านว่าอย่างนั้น ผมบอกกับแม่ยายผมว่าผมเห็นต้นแบบเดียวกันนี้เป็นต้นกล้วยนวลหรือเปล่าไม่ทราบ แต่ว่ามันอยู่ที่ข้างกำแพงอีกฝั่งหนึ่งพอแม่ยายผมมาดูบอกว่าโอ้โหนี่ใช่เลยถ้างั้นเราก็มีต้นกล้วยนวล3ต้นแม่ยายผมท่านจึงบอกว่างั้นเราก็ได้กำไร3ต่อ เราก็จะได้กินปลีกล้วย3ปลี ไม่ใช่เฉพาะปลีกล้วยเท่านั้นนะที่อร่อย ลูกของกล้วยนวลเนี่ยก็อร่อยด้วย แต่ว่ามันจะมีเม็ดอยู่ข้างใน เพราะว่ากล้วยนวลเนี่ยเป็นกล้วยที่แปลกไม่เหมือนกับกล้วยอย่างอื่น กล้วยอย่างอื่นเนี่ยจะขยายพันธุ์ด้วยหน่อ แต่กล้วยนวลจะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด แม่ยายผมก็เลยเอารูปมาให้ผมดูอ๋อถ้าเป็นกล้วยแบบนี้ผมเคยกิน มันมีเมล็ดอยู่ข้างในพอผมกินเสร็จผมก็หว่านเมล็ดไปที่ข้างกำแพง และมันก็เกิดเนี่ยแหละครับ แล้วเนี่ยมันเป็นปลีแบบนี้เราจะมาทำกับข้าวได้ยังไง มันไม่เหมือนกับปลีกล้วยทั่วไป ที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดี แม่ยายผมบอกว่า ถึงเวลาก็ได้เห็นได้ชิมเองแหละรีบๆปลูกเร็วเข้าโอเคครับ ได้ครับคุณแม่ และทุกต้นที่ปลูกเนี่ยผมจะบำรุงเขาด้วยปุ๋ยมูลจิ้งหรีดที่ผสมเชื้อราไตรโคเดอร์มาตราเกษตรกรชาวบ้าน ที่มีส่วนผสมของเชื้อราไตรโคเดอร์มาเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นเชื้อราที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืช โดยเฉพาะโรคตายพายที่มันเกิดกับกล้วย เราจะสังเกตเห็นกล้วยใบเหลืองแล้วก็เหี่ยวแล้วก็ตายทั้งกอนั่นแหละครับที่เขาเรียกว่าโรคตายพาย ผมคิดว่าการป้องกันเป็นการดีมากกว่าการแก้ไข และในปุ๋ยมูลจิ้งหรีดมีไนโตรเจนที่สูงช่วยให้พืชโตเร็วเหมาะสำหรับพืชที่ปลูกใหม่ โดยสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะครับ และแล้วผมก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยสำหรับกล้วยนวล3ต้น โดยผมปลูกไว้ที่ริมสระน้ำเนี่ยครับ แล้วผมก็มานึกขึ้นได้ว่าหลังจากที่ผมกินเสร็จแล้วในวันนั้น นอกจากที่ผมจะหว่านเมล็ดลงพื้นแล้วผมยังหว่านเมล็ดลงในกระถางด้วย ผมมาตรวจดูปรากฏว่ามี2ต้นครับ แสดงว่าที่สวนผมมีกล้วยนวลทั้งหมด5ต้น เดี๋ยวผมจะไปบอกแม่ยายผมแม่ยายผมคงจะดีใจอย่างยิ่งเลยครับ สุดท้ายนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบพระคุณและสวัสดีครับ